สวัสดีครับ พบกับผมชัยฅนขอบถัก สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการถักลายปล้องงู สำหรับการถักลายปล้องงูนั้น ผมเคยทำแบบมีไส้อยู่ในคลิปเก่าๆของผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเข้าไปดูไปชมก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปชมได้ จะอยู่ในคลิปที่ EP 61/1/2 แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นการถักแบบไม่มีไส้ จะถักด้วยเชือก 8 เส้น วัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะครับ ต่อจากนั้นให้เราตัดเชือกมา 4 เส้น เส้นสีดำตัดประมาณ 60 นิ้วแล้วทบไปทบมาให้เป็น 4 เส้น เป็นลักษณะแบบนี้ส่วนเส้นสีเหลืองก็เหมือนกัน วัดให้ได้ 60 นิ้วแล้วทบเป็น 4 เส้นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนด้านนอกนิดนึงเพราะว่าสถานที่ที่ผมอยู่นี้ก็ใกล้ชุมชนหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อเราตัดเส้นเชือกมาแล้ว จากนั้นก็รวบแล้วขอดเป็นปมในลักษณะแบบนี้ต่อจากนั้นเราก็จะเอาไปเสียบในแผ่นคุมิดิส สอดเข้าไป ดึงเชือกสีดำ สอดตรงร่องปุ่มสีแดงด้านบนลักษณะแบบนี้ จากนั้นด้านล่างก็ดึงมาอีก2เส้น ตรงปุ่มสีแดง ฝั่งขวามือ ดึงมาอีก2เส้นสอดเข้าร่องไปตรงปุ่มสีแดง ฝั่งซ้ายมือก็เหมือนกัน จะดึงเป็นรูปลักษณะของกากบาทแบบนี้ เราก็จัดระเบียบเส้นเชือก ให้มันมีความตึง ตรงไหนที่มันไม่ตึงหรือมันหย่อนไปก็ดึงดึงจัดจัดให้เส้นเชือกมันอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ต่อจากนั้นเราก็จะเก็บปลายเชือกกับตัวหนีบผ้าของเรา เราก็พันไป พันไป พันไป พันไปให้มันแน่นๆ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หนีบไว้ ดูระยะห่าง ความยาวมันเสมอกันไหม ระยะห่างก็จะประมาณนี้นะ แล้วแต่ถ้ามันยาวกว่านี้ เส้นเชือกมันก็จะพันกันตรงจุดศูนย์กลางเราก็หาอะไรมาถ่วงไว้ ต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มถักไปทางด้านขวาใช้มือขวาจับไว้ มือซ้าย ดึงเชือกด้านบนลงมา ดึงเชือกด้านล่างขึ้นไป บนลงล่างล่างขึ้นบน หมุนไปทางด้านขวาบนลงล่าง ล่างขึ้นบน หมุนไปทางด้านขวาอีกบนลงล่าง ล่างขึ้นบน หมุนไปเรื่อยๆบนลงล่าง แล้วก็ล่างขึ้นบนในลักษณะแบบนี้ไปตลอดจนสุดเส้นสุดสายเลยนะครับผมง่ายๆสำหรับลายนี้ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากสำหรับวิธีการถักด้วยแผ่นคูมิดิสก็เหมือนเราฝึกสมอง อย่างคนเรานี่นะครับถ้าเราเป็นคนถนัดขวา สมองทางด้านซ้ายของเราจะใช้งานหนัก ถ้าเราใช้มือซ้ายข้างที่เราไม่ถนัดมันจะเป็นการฝึกสมองทางด้านขวาของเรามันกลับกัน จะทำให้เราเป็นคนที่มี สมาธิและสติปัญญาเพิ่มขึ้นนะครับ หากท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของกับผม อยากได้แผ่นคูมิดิส เหมือนเป็นการแบ่งปันเหมือนเป็นการสนับสนุนกันนะครับ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ ID Line ไว้ใต้คลิปของคำบรรยายนี้ สนใจก็ทักมาเลย ยินดีให้คำปรึกษาทางด้าน การถักเชือก ก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็ถักวนขวาไปเรื่อยๆบนลงล่างล่างขึ้นบน ลักษณะแบบนี้ ให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ เมื่อเราถักได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการแล้ว ลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สีดำสลับเหลืองเหลืองสลับดำ เหมือนของลายของงูปล้องทอง ลายนี้ยังไม่มีความแข็งแรงนะครับ จะไม่มีเส้นแกน เวลาถักแล้วมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ เราต้องเอาไปรีดลายก่อน มี FC ถามเข้ามานะครับว่ายืดได้เยอะไหม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า ผมถัก ได้ประมาณเท่าไหร่ ตอนที่เรายังไม่ยืด ประมาณ 19 นิ้ว เรามาดูอีกลักษณะหนึ่งของมุมมองจากสถานที่โล่งแจ้ง ไม่ได้โดยใช้แสงธรรมชาติ ไม่ได้ใช้แสงไฟ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนวิธีการถักลายแบบนี้ก็ยังมีอีกนะครับ คอยติดตามผมไว้ให้ดี แล้วท่านจะรู้ว่าวิธีการถักมันยังมีอีกเยอะ ก่อนที่เราจะเอาไปรีดลายแล้วก็แกะ เชือกของเราออกจากพันธนาการทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ทั้งตัวหนีบเอ่ย แล้วก็ ปมเชือกอีกด้านหนึ่ง เราก็ทำการคลายปมเลยนะครับผม เราปลดปลายเชือกทั้งสองด้านออกจากพันธนาการหมดแล้ว ต่อจากนั้นเราก็จะ เอามารีดลาย ดูลักษณะการรีดลายนะครับ เชือกมันจะหมุนกลับไปทางด้านซ้ายแบบนี้ เกลียวมันจะไปทางด้านซ้าย แล้วก็ใช้มือขวาบิดไปตามเกลียวลักษณะแบบนี้ แล้วค่อยๆลูด ค่อยๆลูดดึงมา น้ำหนักมือลงทางด้านขวาอย่างเดียว ทางด้านซ้ายแค่ประคองและดึงช่วยแค่นั้นนะครับ แล้วดึงให้มันยืดตัวออกไป ยืดตัวออกไป ยืดตัวออกไป จนสุดสายในลักษณะแบบนี้ จากนั้นผ่อนเส้นเชือกทางด้านซ้ายอย่าดึงนะครับ ผ่อนเชือกให้เบามือ ไม่เหมือนผ่อนรถผ่อนลานะครับ เหนื่อย จากนั้นเราก็บิดเหมือนเดิมนะครับ แต่การลงน้ำหนักมือก็จะเพิ่มขึ้น ค่อยๆไต่ระดับไปนะครับ อย่าดึงแรงทีเดียว ให้ตัว ปมเชือกมันห่อตัวกันเข้าไป ค่อยๆบิดไปหมุนไป ในลักษณะแบบนี้ บิดแล้วก็ดึง ซ้ายมือก็ผ่อนไว้ ขวามือก็ดึง ลักษณะแบบนี้ จนให้มันแน่นเลยนะครับผม เมื่อเรารีดเส้นเชือกเสร็จแล้ว หรือว่าเราทำการยืด ดูซิว่าเราจะได้ความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 28 นิ้วก็เพิ่มมาอีกประมาณ 9 นิ้วนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้ยืดความโตของเส้นเชือกมันก็จะประมาณ 4 มิลกว่าๆรีดแล้วจะเหลือประมาณ 3 มิลนะครับ ลักษณะของลายที่เราทำการ ถักแล้วรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เป็นป้องเหลือง ป้องดำสลับกันไป เป็นริ้วๆ ความโตของเส้นเชือกก็ พอประมาณ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกำลังพอดี ก็คงไม่ยากนะครับสำหรับ คลิปนี้ ขอขอบคุณทุก การติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับท่านใด ที่เข้ามาชมมาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ชัยคนชอบถักสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับผม